คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับได้โพสต์ใน Instagram นะครับเป็นการ Happy Birthday พรรคก้าวไกลครับบอกว่าเราก้าวมาไกลมากแล้วจริงๆนะครับเทียบกับระยะเวลาเพียง4ปีเพราะพวกคุณทุกคนจนทำให้พวกเรามาได้ไกลกันขนาดนี้ผมภูมิใจมากๆที่เดินทางมากับทุกคนก้าวต่อไปด้วยกันนะครับ #LetKeepMoving แน่นอนครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเติบโตมากจริงๆครับหลังจากที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่ไปจำนวนสสเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดใช้เวลาเพียงไม่นานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับของการเลือกตั้งในปี 2566 อีกไม่นานครับระยะเวลาต่อจากนี้จะมีการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนายกอบจ.แต่แน่นอนครับว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องฝ่ามรสุมหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายต่างๆที่ณวันนี้เนี่ยจะต้องสู้รบปรบมือนะครับแต่แน่นอนครับว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมคือเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกันคณะก้าวหน้าครับเขาจะเป็นผู้ที่เดินเกมในการเมืองท้องถิ่นแต่ณขณะนี้พรรคก้าวไกลเดินเกมเองครับก็มีการเปิดตัวไปแล้วบางส่วนหลายจังหวัด แต่ที่น่าจับตาอีกครั้งหนึ่งที่จะมาก่อนใครเพื่อนเลยคือการเลือกตั้งสวซึ่งแน่นอนครับว่าการเลือกตั้งสวเนี่ยพรรคการเมืองไม่สามารถที่จะแทรกแซงได้กลุ่มการเมืองก็เช่นเดียวกันครับไม่สามารถแทรกแซงได้ถ้าจับโป๊ะได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวติดคุกติดตารางนะจ๊ะมีโดนแกงกันนะจ๊ะงานนี้แต่ไม่เป็นไรใครที่อายุเกิน40ปีมีสตุ้งสตางค์ไปก็ไปลงสมัครสวกันนะโอเคตามนี้จ้ะ Happy Birthday นะจ๊ะก้าวไกล